ความงดงามแช่มช้อยอันเป็นเอกลักษณ์กุลสตรีไทย ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ครั้งทรงเป็นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร พระคู่มั่นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเป็นฉันใด ปัจจุบันก็ยังทรงความงดงามแช่มช้อยเป็นกุลสตรีไทยมิได้เคยแปรเปลี่ยนฉันนั้น และนับวันยิ่งเพิ่มพูนความงาม แห่งน้ำพระราชหฤทัย ที่มีต่อทุกสุข ของปวงชนชาวไทยทั่วหน้า และพระเมตตานั้น เพื่อแผ่ไปถึงสรรพสัตว์ พืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิด ที่กำลังจะสูญพันธุ์ด้วยระบบนิเวศที่เปลี่ยนไป จากพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ออกเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศไทย ทรงประจักษ์ว่าราษฎรในชนบท ซึ่งส่วนใหญ่ มีอาชีพเกษตรกรรม มีความทุกข์ยากเดือดร้อน เนื่องจากพื้นแผ่นดินแห้งแล้งเมื่อขาดฝน เมื่อทำการเกษตรไม่ได้ผล ก็จะบุกรุกป่าเปลี่ยนที่ทำมาหากินไปเรื่อยๆ ระบบนิเวศเริ่มเปลี่ยน ธรรมชาติเริ่มปรวนแปร ความเดือดร้อนลำเค็ญแผ่ขยายออกไปอีก ปัญหานั้นหนักหนายิ่งนัก หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพยายามแก้ปัญหาความทุกข์เดือดร้อนของราษฎร เรื่องการขาดแคลนน้ำ และการกักเก็บน้ำไว้ใช้ ได้มีพระราชดำริว่า การจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนและถาวรนั้น จะต้องช่วยพัฒนาด้านอาชีพของราษฎร ให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างดี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงรับสนองพระราชดำริ ด้วยการเริ่มโครงการช่วยฝึกอบรม ฟื้นฟู และส่งเสริมงานหัตถศิลป์พื้นบ้าน ซึ่งนอกจากจะเป็นการสืบสานงานศิลป์อันเป็นภูมิปัญญาไทยแล้ว ยังเป็นแหล่งรายได้เสริมของราษฎร ผ้ามัดหมี่ ผ้าแพรวา หลากหลายลายทอของชาวอีสาน จึงได้ขยับจากผ้านุ่งชาวบ้านธรรมดา เป็นผ้าตัดเสื้อแสนสวยของชาวเมือง ญาติลิเผา ได้รับการพัฒนามาสานถักเป็นกระเป๋าถือสตรี กรอบรูป ประดับประดาด้วยเงิน นาค ทอง งดงามจับตาชาวไทยและชาวต่างประเทศ ผลพลอยได้ประการหนึ่งของการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆ คือได้ทอดพระเนตรเห็นพืชพันไม้หายาก ที่ราษฎรหามาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รวมทั้งที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรเห็นเองในป่าต่างๆ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการศึกษาพันไม้ของไทยที่งดงามซึ่งมีหลากหลาย เพื่อนำมาปรับปรุงพันธุ์ สร้างมูลค่าด้านไม้ดอกไม้ประดับ เช่น เอื้องแซะ กุหลาบแดง ดาหลา เป็นต้น นอกจากนี้ โครงการคืนกล้วยไม้สู่ไพรพฤกษ์ และโครงการอนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านารี ก็ล้วนเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งสิ้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงตระหนักถึงปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งนำไปสู่การขาดแคลนน้ำในที่สุด โครงการป่ารักน้ำ เป็นโครงการที่ทรงส่งเสริมให้ราษฎรช่วยกันปลูกป่า ที่ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ในภาคอีสานเป็นแห่งแรก โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตามแนวพระราชดำริ อันเป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์ ให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูลกัน ได้กำเนิดขึ้นที่อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแห่งแรกในภาคเหนือ โดยใช้หลักการ สาม อ เข้าดำเนินการ คือ อิ่ม อุ่น และอุดมการณ์ อิ่ม คือราษฎรต้องมีกิน มีใช้ ในลักษณะเศรษฐกิจพอเพียง อุ่น ได้แก่ราษฎร มีความมั่นคงในการดำรงชีวิต และอุดมการณ์ คือการปลูกจิตสำนึก ให้รู้จักวิถีชีวิตพอเพียง มีระบบคิดเพื่อส่วนรวม ได้ประโยชน์ทุกฝ่าย และช่วยรักษาป่า ในปัจจุบันได้มีการส่งเสริมการปลูกข้าว ไม้ผล พืชผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์ รวมทั้งจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียน การเรียนวิชาชีพเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่นั้นๆ มีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และสร้างจิตสำนึกให้ราษฎร ในการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่า ที่เป็นแหล่งต้นน้ำธารให้สมบูรณ์คงเดิมในภาคเหนือได้พระราชทานพระราชดำริให้ราษฎรชาวไทยภูเขาได้มีที่ทำกินและประกอบอาชีพเป็นหลักแหล่ง ไม่บุกรุกแผ้วถางป่าทำไร่เลื่อนลอย เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพป่าที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารให้กลับอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังให้มีการพัฒนาพื้นที่สำหรับเป็นที่อยู่อาศัย จัดทำแปลงปลูกข้าวและเกษตรกรรม จัดทำระบบชลประทานเพื่อรองรับการเกษตรและอุปโภคบริโภค รวมทั้งการปรับปรุงเส้นทางคมนาคมให้สะดวกขึ้น เนื่องจากพระราชดำริดังกล่าวได้มีการจัดตั้งโครงการสถานีทดลองเกษตรที่สูงภูพยัคฆ์ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยภูคา และป่าผาหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ที่มีสภาพพื้นที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนและเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ซึ่งป่าบริเวณนี้มีสภาพเป็นป่าไม้เสื่อมโทรม เนื่องจากราษฎรชาวไทยภูเขาที่ขาดความรู้ด้านวิชาการเกษตร ได้บุกรุกแผ้วถางป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยเป็นจำนวนนับพันไร่ การดำเนินการดังกล่าวเป็นการพัฒนาพื้นที่ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอันจะทำให้ราษฎรสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันกับป่าไม้ได้อย่างยั่งยืน โดยแบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ส่วนแรกคือสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ เป็นสถานีที่จะพัฒนาการปลูกพืชเมืองหนาวและเกษตรที่สูง ส่วนที่สองคือพื้นที่ป่าไม้แนวกันชน จะดำเนินการขยายผลให้ความรู้ในการประกอบอาชีพแก่ราษฎรทำชุมชนให้เข้มแข็งขึ้นเพื่อสกัดกั้นการแพร่ขยายของยาเสพติด และส่วนที่สามคือส่วนพื้นที่ป่าไม้อนุรักษ์ จะดำเนินการให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูสภาพป่าไม้และป้องกันป่าไม้มิให้ถูกทำลายทั้งจากฝีมือมนุษย์และไฟป่า สำหรับในภาคใต้ได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการหมู่บ้านศิลปาชีพบ้านเล็กในป่าใหญ่ ในนิคมสร้างตนเองสุขิริน อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส เพื่ออบรมงานด้านศิลปาชีพได้แก่การทอผ้าไหม แกะสลักไม้ จักสานย่านลิเผา ปักผ้า วาดภาพและถักโครเชต์ ปัจจุบันมีสมาชิกหกร้อยสามสิบสองคน โดยสมาชิกกลุ่มทอผ้าไหมมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ ห้าพัน บาทต่อคน กลุ่มจักสานย่านลิเผามีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ แปดพัน บาทต่อคน นอกจากนี้ยังมีโครงการสวนป่าสิริกิติ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพพื้นที่ต้นน้ำ ซ่อมแซมฝายต้นน้ำลำธารและปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของดิน รวมทั้งปรับปรุงระบบนิเวศต้นน้ำให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ได้มีการส่งเสริมการปลูกต้นไม้และทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่า อีกทั้งมีการกำหนดเขตอนุรักษ์ของหมู่บ้าน และตรวจลาดตระเวนเพื่อป้องกันการตัดไม้และล่าสัตว์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานพระราชดำรัส เพื่อเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ เป็นขวัญกำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่แก่เจ้าหน้าที่ผู้รักษาป่า โดยทรงชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของป่าไม้ อันเป็นทรัพยากรที่มีค่า เป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำและแหล่งอาหาร ที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ทั้งนี้ ได้พระราชทานธงและเข็ม พิทักษ์ป่าเพื่อชีวิต ในพิธีรวมพลังราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ชาติไทย แก่ตัวแทนหมู่บ้านชุมชน ที่ได้รับการคัดเลือก จากผลงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ดีเด่นอีกด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีพระราชดำรัสว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันเป็นป่า ด้วยความงดงามแห่งน้ำพระราชหฤทัยแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ทรงพระราชอุตสาหะ ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูชีวภาพที่หลากหลายในประเทศ ตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติซึ่งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ก็ได้สนองพระราชดำริ ในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ พืชพันธุ์ชนิดใดที่สามารถนำมาประดิษฐ์ประกอบเป็นเครื่องใช้ไม้สอยตามภูมิปัญญาไทยได้ก็ได้รับการส่งเสริม สัตว์ป่าที่หายากหลายชนิด เช่นไก่ป่า นก กระจง ช้าง ได้รับการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ตราบใดที่ป่ายังคงอยู่คู่กับน้ำ ระบบนิเวศสามารถรักษาความสมดุลเยี่ยงนี้ได้ ราษฎรไทย ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ความเขียวขจีก็จะพลิกฟื้นคืนกลับสู่ภาคต่างๆในประเทศ ทั้งนี้ด้วยพระบารมี พระคือปิ่นหฤทัยไอสวรรค์ จอมราชันเปรียบน้ำใสไม่สุดสิ้น พระนางนาถดุจพงไพรในแดนดิน พิทักษ์น้ำเลี้ยงชีวินแก่ผู้คน น้อมเกล้ากราบลงแทบพระบาท ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแห่งหน อำนาจพระไตรรัตน์บันดาลดล เจริญสุขเจริญพระชน ยิ่งยืนนาน